สวัสดีจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าฝากกดไลค์กดติดตามในด้วยจ้ามื้อนี้เฮามาจากบุญบั้งไฟบ้านดอนกอยเนาะเฮาก็ออกมาทางบ้านหนองเมือนทานนี่มันมีขายของป่า เฮาก็สิลองแวะเบิ่งจ้าบ่ได้มาโดนหรอ ว่ามันสิสิบกว่าปีแล้วเนาะ แต่กี้เขาขายอยู่ข้างทางจ้ะวันนี้เขาเลยจัดให้เป็น ไปขายอยู่ทางในเพราะยานอุบัติเหตุ ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าสิได้หยังเมื่อกินจ้าของปลาจ้า
เอาเงินไป
มาอยู่ ทางพุ่นกะพนมไพรแม่นวะ มาทางถ้าตรงไปกะสิเข้าร้อยเอ็ดจ้า ก็ได้แวะก่อน โอ้มี เอียนขายอีก ปลาไหลไก่เป็ด <laughs> ปลาไหล ไก่แล้วก็เป็ดโอ้ของจองกันจ้ะ
ปลาไหลไก่เป็ดบักหอย
อ๋อ โอ้ เห็ดไข่ปลาไหลไก่เป็ด อืมแม่งจะดี
ดักแด้
เห็ดไข่ปลาไหลไก่เป็ด
อึ่งตัวนี้
เอาอะไรไหมดักแด้ไหม
คือรักแด้
อย่าเอาจักถุงค่ะ
สีดาผักสะตอบอดี
ไม่บ้องงอก
เงินหนังเนาะ
โอ้กินข้าวเป็นตาแสบเนาะแม่ค่ะโอ้หนังงัวถุงจักบาทละ
ร้อยเดียว
ถุงหน่อยล่ะ
ร้อยสี่สิบ
เอาถุง
สามถุงร้อยก็ได้ถุงร้อย น้ำยานั่ง
น้ำยานาง
ถุงใหญ่เศร้าถุงร้อยสิบ
โอ้ฉันให้เรียบร้อยโอ้ไข่ผำ กินมะแกงไข่ผำ
ถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบไข่ผัด
เราจะกินมาสำหรับซื้อไป
จักแล้ว เดี๋ยวยางเบิ่งก่อนไหม
ยางบนก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
ผ่านมาโอ้มีมัน มันเผามันเผา
นี่แล้วมักตัวตัวนี้แล้วเนี่ย มักแต่ลอตเตอรี่
โอ้ยมาแต่ละตรี คันซื้อถือมันก็ดีไป
ซื้อลอตเตอรี่เลยครับ
ซื้อแล้วรวย ซื้อแล้วรวยเลยมัน มันน้ำก่อยด้วยค่ะยี่สิบบาท
มัน
มันมันมัน มันพะยะค่ะ บัว โอ้ยนี่บอกแม่งเจนุ่นแม่ยายปนเราสื่อไป
โอ้ อืม
นี่บอกนี่ละเราที่เขาไปหาขุดอัน
แม่นนะ
แม่งเจนุ่นใหญ่ อันนี้อหย่างนอน เห็ดเพาะ
ถุงละจักบาทเฮ็ดพอ
เห็ดเพาะใส่พร้อมแกงนี่
เห็ดหอมมีร้อยหนึ่งมีสองร้อยมีสองร้อยห้าสิบจ้า
ไข่มดแดง ไม่หัว
พวกใส่แล้วค่ะ
ว่าโอ้ใส่แล้ว กบเกี่ยว
ตัวนี้เด้อ
งอใหม่ แม่งกินนู่น โอ้ยหางัว หางัว เอา ต้มเอ็น ลิ้น
มีเอ็นค่ะเอ็นแก้วต้มแล้วพร้อมกินเลยค่ะ
พร้อมกินเลยเนาะพร้อมเสิร์ฟ เอาบ่บักคอมันจะไปกินไม่น่า
อืมอยู่หน้ากำลังใหญ่พอดี
กิโล สองร้อยห้าสิบเห็ดเพิ่ม เห็ดพึ่ง
นี่ได้เฮ็ดเผิ่งขม
เห็ดพึ่ง อันนี้เห็ดเพาะ
ร้อยห้าสิบจ้า
เห็ดเพาะหนัง ว่าท่านได้ล้าง อันมื้อนี้ต้มแล้วบ่เนี่ย
อันนี้ล่างจ้า
ล้างแล้วบ่
อันนี้เฮ็ดเพิ่มอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะอันนี้สองร้อย
อืม
จ้า สองโลสี่สิบจ้าหาตัวร้อยจ้า แบบด้วยค่ะ ไม่ไม่ เอาอยากกินมะล่ะ อยาก หอมค่ะ
เห็ดเพิ่งเหรอคะ นั่งรอ
สี่สิบบาทค่ะสามสองร้อยค่ะ
นั่งลอก นั่งลอกบ่
นั่งรอบสี่สิบเอ็นหนึ่งห้าสิบร้อยหนึ่งค่ะ
นั่งที่นู่นค่ะ
ค่ะ
เอาจะ
เพิงเห็ดพึ่ง
เฮ็ดผึ้ง
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
คือกันมาทางนั้น
โอ้ย
ปลาไหลไฟฟ้า ใครซื้ออย่างตอนนี้
นี่นี่ก็นี่ก็เป็นดอน
ซื้อบังงอซื้อบังงอไปกินมา
เออเดี๋ยว
เนี่ยสิบบาทจ้ะ
ต้องไปซื้อหยังซื้อ
ซื้อบักตัวครับ ต้องหันไปกระซื้อไปแล้ววะ
อืม
เอาวะบักตัว
ตัวตุ่ม อันนี้ขายไง โอ้ถุงละสามสิบคน เอาอันนั้น
หวกเลย
ลูกโอ้
ไปแล้วนะ อ่อนหนึ่งนะคะ
ปลูกเองไหมจ๊ะ
ไหนค่ะ
ปลูกเองเหรอ ต้มย่างเหรอ
ต้มแล้ว
โอ้นี่มาท่านต้ม
ต้มแล้ว
ต้มเองคือ
มาก
ต้มเองแต่ว่าบ่ได้ปลูก
อ๋อมีเวลา
ไม่หยังอยู่
ไม่ซื้อ
เจะหยังไปกิน จะอยากกินเห็ดขมมาค่ะ มันก็บอกไปแกะ
เป็นจั่งซื้ออันอย่าง
อืมกันนั่นดิ ย่าง
หึ
คนก็หลายอยู่เลย หนังเขาก็มี
ฮะ
หนังก็มีอยู่
ปลากดนี่นะ
นี่เนี่ยปรากฏว่าในไซส์สูงไปบอก
บักแตงเอาบ่บักแตง กินได้ไหนนะ นี่ซื้อนี่นะ
คือหยัง
อันนี้เนี่ย
ไอติมโคนเหรอไอติมโคนเหรอใช่ไหมจ๊ะ
เออ
โอ้ยอยู่ดีๆกับพี่ใหญ่บาด
เอาอันนึงค่ะ โคนไอติมกะทิโคนเหรอ
เบิ่งไอ้เบิ่งไอ้ไอ้น้ำไปเด้อ
บักโม่ขายหน่วยจักบาท
ถุงละห้าสิบบาทหน่วยหน่วยละยี่สิบยี่ห้าสามห้า
อืม เอาจากถุงแน่น่ะ
เอาออกมาให้ถุงหนึ่งแดงบ่
รับประกันเลยค่ะ
ทาเบิ่งน่ะ
พากันได้แต่ว่าพาเราเอา
พากินน้ำกันเฮา
พากันกินกระเพราทุกหันมาเด้อแม่มันเด้อ
บ่
เสืออันเสือไม่ก็สวยดีค่ะแม่
โอ้เสีย เอฟ ซี องค์หญิงจ้า
เรียกเอาเลย
สาวน้อย
ไปด้านนี้นี่เจ้าภาพไว้จ้างบันนี้บรรทุก
เมื่อไหร่
โอ้พี่นาคน
บ่
แปด
นี่ขี่รถผ่านมาเห็นว่าวันที่สิบเก้าอุ้ยนับเบิ่งมันมาท่วมกับจังหวัดมันมาท่วมกับวันหยุดมันบ่ได้มามื้อนี้
วันที่สิบเก้าว่าอยู่โรงเรียนอนุบาลอยู่พนมไพรมันโรงเรียนใด
อ่านั่นติเห็นเห็นป้ายอยู่เมื่อแรงเขาแสดงอยู่โพนทองน่ะ
อนุบาลผลไม้ก็อยู่ข้างกัน
มองเฮาเลี้ยวบ่
มันงานอีหยังกันเด้
อืม
เออแต่ว่าเห็นแต่เขาขึ้นไป
จ้าเห็นสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
แต่ว่าของข่อยมันปีหกแปดคุณ
บ่หกแปดบ่
เอาก็สิบ่บุญของไฟนี่บ่
อยู่บ้านไหน
ตอนคุณน้ำใส
บ้านกุดน้ำใสบ่
สาวน้อยเนี่ยบ่
แม่นเจ้าน้อยนี่แหละ
อืม
อืมนี่ก็สาวหน่อย
<laughs>
เป็นไงมวนบ่
มวนไปทุกงาน
ไปทุกงาน
หนูอยู่อุทุมพรนะ
บ่
จ้ะไปทุกงานไปอยู่ไกล
ศรีสะเกษ
เอออยู่ศรีสะเกษ
เออมันใจคุณที่สเกตคุณพ่อ ปีหกแปดพูนจริงสิแมนแต่ว่าจ้างไว้แล้วล่ะ
บ่บัตรกุดน้ำใสจ้างไว้แล้ว
อืม
จ้างไว้แล้ว เปิดงานแรกของปีหกแปด
อืม
ของแกหกแปดอยู่นี่หกเจ็ด
อืม
เพราะว่า
เขาจะปิดฤดูกาลอยู่นี่วันที่
เออ
จะได้ยิบเก่า อยู่บ้านแพง
เพราะว่า คุณแล้วเปิดกระถิ่นอยู่ละ
ว่าจ้างเท่าใดมากทั้ง
สามสิบ
ห้าโอ้เขาคาน้ำมันเนาะ
ห้า
มันไกลเด้
สามสิบห้า
ใกล้ๆแถวหนึ่งกับสามสิบ
ไปครับ
จ้าขอบคุณหลายจ้า
ครับ
โอ้ยังแก
เนาะเป็นจังหวะ
ร้อยหนึ่ง
โอ้ยเฮ็ดนี่หยัง
มันพูดล่ะ
คือกัน
ไอ้สิกิน
งามๆเลยเนาะ
เอาไปให้ที่ให้หมาคุณ มันมีผู้กิน
อันนั้นปล่อยวะ
ถุงละสองกิโลไหมจ๊ะอันนั้นปล่อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวไปผู้ใดอยู่นี่ มีกินบ่ทัน
เอาอันไหนเธอ
อืม
เอาอันไหน
เฮ้ยต้อง
มาลิ้นจี้ละจ้ะ
กี่ร้อยยี่สิบ
เพราะยังอ่ะ
เอาบอก็บอกถึงจะหาเงินหายแล้ว
รางวัลนะครับ
ว่าท่านไหนเนี่ยเอาไปกินอยู่
เอาอย่างค่ะไอติมค่ะน้ำมะพร้าวปั่นก็มีสด
น้ำมะพร้าวสดมีไหม
เลือกเอาสิคะจะเอาอะไรคะ เอามังคุดเนาะ
อืม
มังคุดไม่แก่นี่ ไม่แข็งแข็ง
ยายแล้วกินเป็นบ่นี่บักไข่ทำ ไม่ข่อยก็กินเป็นข่อยก็บ่มีก็สิบ่แม่ก็บ่รู้หน่วยหนึ่งสองหน่วยอยู่
บอแล้วแม่ ว่า
แล้วพี่เขายังไม่ทำ มันเรียนรอดเด้อค่ะ
อืม
สักบาท
ดูตังไว้นี่ได้นะ เอาเดี๋ยวเงินสิเงินเหรอเขาเสียหยัง
เจ้ายาวไข่พัมบ่
เอาไข่ผำบ่ไปแกง
เดี๋ยวไปเห็นพริกในมือเพิ่นพริกก็บ่พริกพอนะ
เนาะ
อืม
เอาไข่ผำเลยจ้ะ
เก้าบาทสามถุงห้าสิบค่ะ
บ่เอา
เอาจะถุง
ถุงเดียวพ่อ
แกงพ่อเสียดาย ก็ต้องใส่ยานั่ง
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ แกงใส่น้ำปลาแดกแต่มันก็ได้
อืม
อืม มันบ่ค่อยมีคนกินนะ
อืมลองดู
ซื้อไปให้ผู้เฒ่านำลองสิลองกินเบิ่ง
กินแด้ๆนี่ก็แกงเนาะ
อืม เอา
นะเธอมาไหวแล้วถือบักโม่ได้บักโม่
มาฟังตั้งนี่
มาถือ
เฮ้ย
มามามีบักอันนั้นเนาะ บักหยังก็บักจันหรือบักหยังเหลืองๆไหม บักยาง
ป้าป้าพอต้องซื้อแล้ว
มันบ่มีล่ะ ปิดคลิปเลยปะ หันมาทางเพิ่นจิล่ะ
นี่ ทางที่มีอย่างบ่
มีเสื้อผ้า
โอ้มีเสื้อผ้า
เราเจ้ากระไทยมาได้ทางพี่ก็ได้ไปหามันงามๆ
สิบสามนาที ฮะ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามได้เด้อจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า บ๊ายบาย